คนต่างเมืองมา คนเมืองมาบ้านนอก
เดี๋ยวเขาสิหู
เดี๋ยวประกาศให้โลกรู้ว่าพี่เบนมากกอก
เดี๋ยวไปนอกคือกันนะ ไปเบิ่งในคือปุ่นไปมนไปมนในดงในทั้งคน
แม่จงฝากไม้กวาดมาค่ะ บอกให้ยงเอาไปหน้าอย่างคือสิบ่หอดแล้ว อยู่หน้าแกไว้เสาก็สามด้ามแล้ว แจกด้ามนะเพิ่นหูว่าจะมาเพิ่นก็
เอาไปพวกเอาก้านเอาขึ้นไป
ขึ้นไปเลยพี่เบนขึ้นไปได้
ขึ้นไปเลยนะพระอาจารย์โลรับประเคียนอยู่ ไม่กวาด
นู่น
ทั้งหมดแล้วบ่ค่ะ
ไป
พี่ทำไมไม่เข้าไปกับพี่เบนล่ะ เนาะ
ผู้ชายคือพอเข้าไป ให้ผู้หญิงเข้าไป
ใครก็ได้เหมือนกัน
เออ
<coughs> ใครไว้คนนั้นได้เนาะพี่เบน
ใครไวคนนั้นได้
สาธุ สาธุ
ดูพระอาจารย์
ทุเรียน มาจากบ่
ดูพระอาจารย์ใส่แว่นตานะคะ
แม่นค่ะ เรียนทองหัวพุ่มได้มา
ทุเรียนทองพอพุ่มสิ
FC ก็ดูพระอาจารย์มันมาจากในเมือง
มาถึงพระอาจารย์ทำนี้แล้วค่ะได้มาเต็มเลย
ก็มีทุเรียนของเขาพูด
มืดฝน
มาเต็มรถก็ได้เครื่องหนึ่ง
อ้าวอาจารย์มาอีก
ยายพี่น้อง
ว่าละตัว
แล้ว
ยายพี่น้องมาค่ะสตอกับมาหลายอยู่
ว่าเลย
มา
มายงมาหอดตั้งแต่วันที่12 หนึ่งค่ะ
ว่าอีกแล้วอาจารย์ โอ้ย
ค่ะ ดีใจด้วย พี่เบนมาถึงแล้ว
มีผู้ใดเฮ็ดบุญ
ยงเอง
บ่ บุญสาธุ
อ่ะพี่เบนรับพร รับพรไหม
พระอาจารย์
รับอยู่บ่
รับแล้วแม่พระจันทร์
ยายถอนสั่งเลย
วดอนรับพรอย่าคุย
ภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัพพาโสถีพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ